ฝึกกันฝึกจิต ของเราให้สงบ เป็นสิ่ง สำคัญ มากทีเดียว เพราะเราจะมีปัญญา ความรู้ความเข้าใจ ในธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เนี่ย จิตเราต้องสงบ เราเห็นได้ว่า ในสมัยพุทธกาล ผู้ที่ฟังธรรมจากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ย สามารถที่จะเห็นธรรมหรือว่าบรรลุธรรมได้เนี่ย คือพื้นฐานเรื่องสมาธิ มีอยู่แล้ว ในขณะฟังธรรมก็ได้พิจารณาตามธรรมนั้นก็เข้าใจ อย่างแจ่มชัด ศีลสมาธิปัญญาก็รวมกันเข้ามาแล้ว ก็เข้าใจชัดแจ้งเราเห็นธรรม เห็นความ ไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนหนูน้อยคนหนึ่งน่ะกุมารีน้อยน่ะอายุ7 ขวบเอง เคยได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เห็นชีวิตไม่เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ย จนจิตของเธอก็สงบ ได้เป็นอย่างดี มาครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ได้ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามว่ากุมารีน้อยเธอมาจากไหน กุมารีน้อยเนี่ยเป็นเด็กก็ตามแต่ว่าจิตเป็นผู้ใหญ่นะ ข้างนอกเป็น กุมารี แต่ใจนี่มีความสงบละ ยังตอบพระผู้มีพระภาคเจ้าไปว่าก็ไม่ทราบว่ามาจากไหน ความหมายเนี่ยลึกซึ้ง เพราะว่าธรรมดามาจากบ้านเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ถามว่าเธอมาจากไหนก็ทราบอยู่แล้วว่ามาจากบ้าน แต่ถามเป็นในของธรรมะ เป็นนัยยะของธรรมะ ว่าเธอมาจากไหนคือเธอเกิดมาจากไหน ในชาติที่แล้วเธอมาจากไหน กุมารีนี้ก็ จึงตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ แล้วเธอจะไปไหน เธอก็บอกไม่ทราบอีกเหมือนกันจะไปไหน จาก มากราบพระพุทธเจ้าแล้วจะไป ที่โรงทอผ้า ของบิดา แต่ว่า ตายแล้วจะไปไหนนี่ยังไม่รู้เลย พระพุทธเจ้าถามว่าเธอไม่ทราบหรือ กุมารีก็น้อยก็ตอบว่าทราบ เหมือนกับเป็นการเล่นสำนวน แต่แท้ที่จริงทราบก็คือว่า ทราบอยู่ว่าจะต้องตาย นะจะต้องตาย พระเจ้าตอบถามว่าเธอทราบไหมทราบหรือก็บอกไม่ทราบ ไม่ทราบก็คือไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ตายเวลาไหนที่ไหน พระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่า เด็กบารมีเต็มแล้ว จึงตรัสว่านะ โลกนี้มันมืดผู้ที่จะรู้แจ้งนะมีน้อย ที่จะรู้แจ้งเข้าใจถึงธรรมชาติ ของรูปนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เท่านี้เด็กก็เข้าใจ ทุกสภาวะ ธรรม อย่างชัดแจ้ง ก็เรียกว่า เป็นพระโสดาบัน โสตะโสดาก็แปลว่าน้อมไปแล้วสู่กระแสธรรมนั่นเอง กระแสของความจริงยอมรับนับถือความจริง ไม่ ต่อต้านกับความเป็นจริง ของสังขารสังขารเป็นจริงยังไงก็ยอมรับอย่างนั้น มันในยุคสมัยนี้เราจะเห็น ในบางประเทศคนตายเหมือนใบไม้ร่วง เราเคยได้ยินแต่สมัยพุทธกาลนะ เป็นโรคระบาดร้ายแรงคนตายมากมาย แต่สมัยนี้เราก็ทราบข่าว เห็นภาพ ว่าคนตายวันหนึ่ง เป็นหมื่นๆคนก็มี อะไรอย่างเนี้ย หลายร้อยหลายพัน ซึ่งเราไม่คิดว่าจะเป็นได้ คิดว่าจะต้องเกิดสงครามโลกที่มันทำลายล้างกันด้วยนิวเคลียร์ แต่ว่า ทุกประเทศก็เป็นประเทศที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์มาก แต่ศัตรูที่ตัวเล็กที่สุดก็คือเชื้อโรคเนี่ย ก็ทำลายได้ทั้งโลกเลย กลายเป็นว่าคนทั้งโลกต่อสู้กับ เชื้อโรค ที่มองไม่เห็น ทำลายทั้งชีวิต ทำลายทั้งเศรษฐกิจ ทั้งหมด นี่เกิดขึ้นเพราะอะไรก็ถ้าพูดถึงเรื่องของกรรมก็เรื่องของกรรมนั่นแหละ เพราะคนในโลกนี้บริโภค อะไรๆในโลกนี้มากเกินไป จนโลกนี้ก็รับไม่ไหว จึงเกิดโรคระบาดขึ้นมา เพื่อปรับสภาพ ให้โลกนี้ยังอยู่ได้ และยังอยู่กันต่อไปได้ เพราะมลภาวะทั้งหลายมันมากขึ้นจน เกิดโรคระบาดขึ้นมานั่นเอง ความหนาแน่นความแออัด ก็คือเกิดความสกปรกมากขึ้นมา ของอากาศ ของน้ำ ของการดำรงชีวิต ถ้าเรามามองพิจารณาถึงความไม่เที่ยง ของสังขารก็จะเห็นชัดนะ สังขารภายนอกต้นไม้ภูเขาแม่น้ำลำธาร เปลี่ยนแปลงไป สังขารคือรูปร่างกายของคนของสัตว์ ไม่เที่ยง ให้เราพิจารณาเป็นธรรมะก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าโรคระบาดเนี่ยมันก็จะ เปลี่ยนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ได้ ทำลาย ได้อย่างมากทีเดียว แต่มาดูว่า จิตใจของคนเนี่ย กิเลสของคนเนี่ย เชื้อโรค ทำลายไม่ได้ ทำลายข้างนอกได้แต่ทำลายกิเลสคนไม่ได้ แต่ว่าถ้าคนยิ่งหลง ในสภาวะอย่างนี้ที่เกิดขึ้นก็เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาได้อีก เช่นว่าค้าขายกำไรเกินประมาณกักตุนสินค้า แต่คนที่มีคุณงามความดีก็เสียสละ ชีวิตตัวเองเพื่อคนอื่น เช่นคุณหมอคุณพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ หรือคนที่มีก็เสียสละ ปัจจัยเงินทองช่วยเหลือคนอื่น เกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ย ก็มีน้ำใจดี น้ำใจที่ เสียสละ คนไม่มีอาหารก็ช่วยเหลือ คนที่มีก็ช่วยเหลือแบ่งปัน กันตามความสามารถตามกำลังที่มีอยู่ อันนี้เรียกว่าช่วยกัน พยุง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นคนทุกข์ยากลำบากก็ แล้วก็มีเมตตาเมตตากรุณาธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ประจำใจ ของคนเรา ต้อง ฝึกฝนอบรม เพราะเป็นการเดินทางสู่ความบริสุทธิ์นั่นเอง เป็นความเมตตากรุณาความที่มีศีลเนี่ยความมีทาน อันนี้เป็นบันไดในการเดินทางฝึกจิตของเรา ไปสู่สมาธิและก็ปัญญา งั้นผู้ที่มีปัญญาเนี่ยจึงรู้จึงเข้าใจความเป็นจริงได้อย่างชัดแจ้งนั่นเอง อันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยมีปัญญาอย่างมาก พระองค์สร้างสมอบรมบารมีมาแล้วจนสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีกิเลสแล้ว แล้วก็จะบอกทางที่จะทำลายกิเลสด้วย ไม่ต้องให้เรากลับมาทุกข์อีก เพราะถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอีกเราต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แหละ อีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน มันกิเลสเนี่ยมันทำลายข้างนอก ก็ไปเชื้อโรคเนี่ยมันทำลายชีวิตของคนได้ชาติเดียวเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวกิเลสนี่มันพาเราเกิดตายมากเลยกัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ บอกวิธีการทำลายกิเลสให้ได้หมด อันนี้ไม่ใช่ง่าย ที่เราจะมาเจอกับ ธรรมะของท่าน ในชาตินี้ก็เป็นโอกาสดี เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนอบรมจิตของเรา สวดมนต์ภาวนา ให้มากการสวดมนต์ภาวนาก็ เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบ ทั้งนั้น ขอให้ตั้งสติดีๆในการสวดมนต์ และในการภาวนา ในการฟังธรรม ก็ย่อมจะพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นไปตามระดับ อะไรที่ไม่รู้ก็จะรู้ขึ้นเนี่ยเข้าใจชัดแจ้งขึ้น ทีละน้อยละน้อยนะ เพราะฉะนั้นในการฟังธรรมนี่เป็นการภาวนาได้เป็นอย่างดีมากที่สุด จิตเราจะเปลี่ยน ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วเราจะ เข้าใจว่าสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นตรงไหนก็จะไม่ทุกข์ตรงนั้น เราก็จะวางได้ ว่าปล่อยวางได้ นั่นเองจิตเราจะว่าง ก็ไปสู่สุญญตาหรือความว่าง ที่บริสุทธิ์ เพราะเราต้องเริ่มฝึกจิตกัน ให้มากทีเดียว ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่เราส่วนมากก็อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้าน มีโอกาสได้ฝึกจิตของเราแล้วก็ได้สวดมนต์กันทุกวัน ได้พิจารณาฟังธรรมกันทุกวันวันทุกวันนะให้ตั้งใจ ต่อไปให้ พระสัจวัตแปล